ต่อไปขอเชิญคุณวศินันท์ธรรมนิธินันท์ครับ
สศินันค่ะท่านสศินันค่ะ
ครับ
ค่ะในนามของพรรคก้าวไกลนะคะขออนุญาตต้อนรับนะคะ คณะครูและนักเรียนจากจังหวัดยะลาด้วยนะคะ ท่านประธานคะดิฉันทนาย JAM Sasinan ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 เขตสายไหมพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ดิฉันได้อ่านแถลงการฉบับนี้สวัสดีนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ แถลงการฉบับนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะคะที่ฉันเห็นถึงความตั้งใจในการที่จะกระตุ้นและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนี้ค่ะ แต่ทุกท่านคะณเวลานี้ขณะนี้ ประเทศไทยเรากำลังเผชิญกับวิกฤต ที่น่ากังวลไม่น้อยไปกว่าวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจเลยค่ะ นั่นคือวิกฤตการณ์เด็กตกหล่นนะคะเด็กอัตราเด็กเกิดใหม่ที่ลดลงนะคะ จากอดีตนะคะที่มีอัตราเด็กเกิดใหม่ในปีหนึ่งนะคะปีละล้านกว่าคน แต่ในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานี้อัตราเด็กเกิดใหม่นะคะ มีประมาณ 500,000 กว่าคนเท่านั้นและในปีนี้ ปี 2566 อาจจะต่ำกว่า 500,000 คนก็ได้ เพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีแรกนะคะที่ประชากรนะคะที่จะเข้าสู่วัยแรงงานนั้นลดลงต่ำลงกว่าไม่สามารถชดเชยจำนวนประชากรที่ออกจากวัยแรงงานได้ค่ะ นี่คือวิกฤตเงียบค่ะที่จะก่อให้เกิดปัญหาอีกมากมายในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยนะคะวิกฤตการขาดแคลนแรงงานซึ่งแรงงานนั้นเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนประเทศของเราซึ่งในแถลงนโยบายฉบับนี้เองนะคะก็ได้เขียนเอาไว้นะคะว่าท่านเห็นถึงความสำคัญนะคะว่าเราจะเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ เราจะมีศักยภาพเศรษฐกิจที่ลดลงค่ะ ท่านเขียนปัญหาเยอะแยะมากมายในหนังสือฉบับนี้ในแถลงฉบับนี้แต่ดิฉันไม่เห็นวิธีการแก้ไขปัญหาเลยค่ะ ท่านนายกยังอยู่ใช่ไหมคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในเรื่องของสวัสดิการนะคะในหน้าที่12ย่อหน้าที่2นะคะใครมีเปิดตามไปด้วยได้นะคะ ในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมีคำหนึ่งที่ฉันค่อนข้างติดใจค่ะ คำนั้นคือคำว่าสวัสดิการโดยรัฐนะคะ ดิฉันสงสัยว่าในประเทศนี้มันมีในโลกใบนี้มีประเทศไหนที่มันสวัสดิการไม่ได้มาจากรัฐบ้างเหรอคะ ก็มาจากรัฐทั้งนั้นนะคะ แต่คิดว่าคำว่าสวัสดิการโดยรัฐเนี่ยอาจจะเขียนเอามาแก้เขินเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไปคล้ายกับคำว่าสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่า นะคะเปลี่ยนจากแห่งเป็นโดยละกันจะได้เหมือนว่าเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้วนะคะแต่อาจจะหน้าเดิมนะคะ ท่านเขียนเอาไว้ว่าสวัสดิการโดยรัฐเท่านั้นไม่พอค่ะ ยังเขียนอีกว่าสวัสดิการจะมีให้เฉพาะกับกลุ่มเปราะบางคนพิการสูงอายุชาติพันธุ์เท่านั้น ซึ่งคำว่าสวัสดิการโดยรัฐนะคะถ้าฟังตามที่ท่านแถลงแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าสวัสดิการพวกนี้เนี่ยจะมีให้กับประชาชนก็แต่เมื่อท่านอยากจะให้หรือไม่ให้ก็ได้เป็นเหมือนบุญคุณต่อกันนะคะคล้ายๆที่บอกว่าจะให้เป็นของขวัญสำหรับประชาชนเมื่อวานนะคะ ทั้งๆที่ควรจะเป็นสิ่งที่รัฐต้องทำอยู่แล้วนะคะและยังต้องจำกัดผู้รับสวัสดิการอีกยิ่งหนักกว่าเดิมนะคะท่าน สวัสดิการเมื่อเราพูดถึงสวัสดิการดิฉันนึกถึงคำว่าสวัสดิการทั่วหน้าสวัสดิการทั่วหน้าเป็นการยืนยันว่าสวัสดิการเป็นสิ่งที่รัฐต้องให้กับทุกคนอย่างทั่วหน้าเท่าเทียมกันเป็นหน้าที่ของรัฐอยู่แล้วค่ะที่ต้องบริการประชาชนค่ะไม่มีของขวัญอะไรทั้งนั้นนะคะ ที่สำคัญคำว่าสวัสดิการทั่วหน้านะคะ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการดูแลแค่คนบางกลุ่มเหมือนที่ท่านเขียนเอาไว้ในนโยบายหน้า12ย่อหน้าที่2สิ่งที่รัฐควรทำคืออะไรคะคือเราต้องยิ่งลงทุนส่งเสริมทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นคนรุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างมีศักยภาพอย่างมีคุณภาพโดยไม่เลือกว่าเขาจะยากจนใครจะเปราะบางหรือไม่ค่ะ ดังนั้นในแง่ของสวัสดิการนะคะจึงเป็นเรื่องของการลงทุนกับอนาคต ซึ่งเป็นทางออกในการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศค่ะ ท่านประธานคะ ทรัพยากรมนุษย์นะคะ เป็นกำลังสำคัญในการแข่งขันทางเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ หลายประเทศมากๆจึงรณรงค์สนับสนุนให้ประชาชนในประเทศเนี่ย สร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆให้คนอยากสร้างครอบครัวให้คนอยากมีลูกมากขึ้นกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าประเทศนี้มันน่าอยู่เด็กน่าจะเกิดในประเทศนี้ มีคำกล่าวไว้คำหนึ่งนะคะว่าเราอยากเห็นอนาคตของประเทศเป็นแบบไหนให้เราดูว่ารัฐเนี่ยลงทุนกับเด็กเล็กแบบไหนค่ะ คำกล่าวนี้ไม่เกินจริงนะคะเพราะว่ามีสถิติมากมายมีงานวิจัยมากมายบอกว่า ในช่วงระยะเวลา 0-7 ปีแรกของชีวิตเนี่ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่จะกำหนดบุคลิกภาพและนิสัยของเด็ก ที่จะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปในอนาคตนะคะ หมอประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ก็ตามหมอสวภาเลี้ยงลูกเชิงบวกหมอโอเลี้ยงลูกนอกบ้านดิฉันอ่านตั้งแต่ท้องลูกคนแรกนะคะ เขาบอกกันไว้ว่านะคะบางตำราก็บอกว่ารอให้ถึงอนุบาลก็สายไปเสียแล้วค่ะ กับการที่จะบ่มเพาะเด็กคนหนึ่งให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพศักยภาพของเด็กศักยภาพของมนุษย์พัฒนาเนี่ยค่ะในช่วง 0-3 ขวบแรกนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าการลาคลอด 6 เดือนแรกที่องค์กรอนามัยโลกก็ตามยูนิเซฟก็ตามบอกว่าเราควรเด็กควรจะได้รับนมแม่อย่างเดียวนะคะกินต่อเนื่องไปจนอายุ2 ขวบหรือนานกว่านั้นควบคู่กับอาหารที่เหมาะสม 0-6 เดือนแรกนะคะเป็นช่วงเวลาทองที่จะทำให้เด็กและครอบครัวและแม่เนี่ยได้คอนเน็กได้สื่อสารได้เชื่อมต่อกันค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องโรแมนติกนะคะการให้นมแม่เนี่ยแต่อีกเรื่องนึงมันเป็นเรื่องของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีให้กับเด็กและครอบครัวค่ะ ปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้ที่ทุกท่านพูดกันมากมายในสภานะคะปัญหายาเสพติดปัญหาความรุนแรง ปัญหาต่างๆในสังคมเนี่ยค่ะถ้าเรามองย้อนกลับไปตามหลักจิตวิทยามันเกิดตั้งแต่วัยเด็กนะคะ เราบ่มเพาะนิสัยกันตั้งแต่วัยเด็กค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาเด็กเล็กได้เรา ลงทุนในเด็กเล็กได้เราจะแก้ปัญหาสังคมตั้งแต่ต้นต่อนะคะ แต่ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ รัฐมนตรีแรงงานนะคะรัฐมนตรีพม.และท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้ไม่อยู่สักท่านแล้วนะคะ ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นคะประเทศไทยเรายังลาคลอดได้แค่3 เดือนค่ะ การจะให้นมลูกนานกว่านั้น ต้องเป็นภาระของแม่ค่ะ ดิฉันคือคุณแม่ลูกสองคนหนึ่งที่ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมานะคะ การจะให้นมลูกนานกว่านั้นนะคะเป็นภาระของแม่เป็นภาระหนักอึ้งของคุณแม่ให้นมหาเครื่องปั๊มนมหาห้องให้นมต่างๆจะออกจากบ้านที เหมือนไปออกรบค่ะ กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาสะพายหลังอีกหนึ่งจะไปข้างนอก จะเดินไปทางไหนก็ลำบากไปหมดนะคะเราต้องถูกบังคับให้เราเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน สุดท้ายเราก็ต้องพ่ายแพ้ค่ะให้นมผงนมผงไม่ได้เสี่ยงเลวร้ายนมผงไม่ใช่ปีศาจและคุณแม่ที่ให้นมผงไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้ควรเป็นสวัสดิการพื้นฐานที่รัฐมีให้กับประชาชนค่ะและแม่ๆทุกคนที่กำลังบ่มเพาะทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆของประเทศนี้และนอกจากแม่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชายจะน้อยใจนะคะพ่อก็สำคัญค่ะ การลาคลอดของพ่อการลาเลี้ยงดูลูกไม่ใช่ลาคลอดนะคะการลาเลี้ยงดูลูกการลาเลี้ยงบุตรของคุณพ่อมีงานวิจัยอีกมากมายนะคะบอกว่ายิ่งพ่อลามาช่วยเลี้ยงดูลูกได้นานเท่าไหร่ความสัมพันธ์ของครอบครัวจะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นเพราะการลาคลอดของพ่อจะช่วยให้เขาได้แบ่งเบาภาระจากภรรยาค่ะนอกจากนั้นยังช่วยสนับสนุนให้กำลังใจคุณแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะปัจจุบันนะคะโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ1 ใน 6ของคุณแม่ที่มีลูกนะคะ1 ใน 6นะคะเราเห็นคุณแม่เดินมา6คนเนี่ย1ในนั้นประสบภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดภาระซึมเศร้าหลังคลอดนอกจากนั้นการลาเลี้ยงดูบุตรของคุณพ่อนะคะ ยังเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือช่วยในการเพิ่มความเท่าเทียมทางเพศและลดอคติเกี่ยวกับบทบาททางเพศด้วยนะคะ ช่วยให้คนเลิกมองนะคะว่า พ่อเนี่ยมีหน้าที่ในการหาเงิน ลูกนะแม่นะคะมีหน้าที่ในการเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีนะคะปัจจุบันยุคนี้บทบาทนี้นะคะไม่ได้ยึดติดกับเพศอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นการลาเลี้ยงลูกของคุณพ่อก็สำคัญรับผิดชอบร่วมกันด้วยนะคะ เมื่อคลอดแล้วนะคะก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงดูลูกต่อไปอีก ประเทศเรานะคะยังขาดแคลนในเรื่องของศูนย์ เด็กเล็กศูนย์เด็กอ่อนค่ะสุดท้ายเด็กจำนวนมากค่ะต้องถูกส่งออกไปต่างจังหวัดไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพราะว่ารัฐไม่ได้มีอะไร support ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกในวัยนี้เลยนะคะ ถึงแม้จะเลี้ยงในช่วง0 ถึง 2 ปีแรกได้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในปัจจุบันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะคุณแม่ที่ต้องทำงานเป็นกะก็ตามหรืออะไรก็ตามก็จะยิ่งลำบากเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ลาคลอด6 เดือนพ่อแม่แบ่งกันได้เรื่องห้องให้นมก็ตามนะคะเรื่องศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กอ่อนสิ่งต่างๆสวัสดิการเหล่านี้นะคะ จะทำให้เราสามารถพัฒนาบุคลากรของประเทศได้ตั้งแต่ต้นทางค่ะ แก้ไขปัญหาสังคมตั้งแต่ต้นทางด้วยการลงทุนกับแม่และเด็กลงทุนกับเด็กเล็กนี่แหละค่ะ แม้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศรษฐา จะเคยกล่าวเอาไว้นะคะในทวิตเตอร์ว่า หลังลาคลอด5 วันนะคะก็ทำงานได้แล้ว ขนาดท่านป่วยตอนหาเสียงท่านยังรักษาตัวตั้ง11 วันเลยนะคะ ดิฉันหวังว่าท่านจะไม่เอาแนวคิดเช่นนี้มาใช้ ในการบริหารประเทศในการกำหนดนโยบายค่ะ เรื่องการลาคลอด6 เดือนไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะปัจจุบันนะคะข้าราชการหญิงสามารถลาคลอดบุตรได้แล้ว98 วันโดยได้รับค่าจ้างเต็มนะคะและหลังจากนั้นอีก90 วันสามารถลาคลอดได้นะคะโดยได้อัตราเงินเดือนร้อยละ50ค่ะรวมวันลาคลอดประมาณ188 วันหรือประมาณ6 เดือนส่วนนะคะข้าราชการผู้ชายสามารถลาช่วยเลี้ยงดูบุตรได้15 วัน แต่หากไม่ใช่ข้าราชการยังคงลาคลอดได้แค่3 เดือนนะคะ และไม่มีการลาเลี้ยงลูกของพ่อความเท่าเทียมทางกฎหมายต้องเกิดขึ้นในกรณีนี้ขอฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีฝากเป็นคำถามนะคะและท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.เห็นไหมคะเรื่องเด็กเล็กผูกพันกับหลายกระทรวงมากๆแต่ไม่มีใครอยู่สักคนเลยนะคะตอนนี้ นะคะนอกจากนี้เรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็กถือเป็นสวัสดิการที่สำคัญค่ะทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่ดีขึ้นเติบโตอย่างมีโภชนาการที่ดีค่ะเจมส์ เจ เฮกแมนนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลบอกไว้ว่าการลงทุนพัฒนาเด็กปฐมวัยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าให้ผลตอบแทนในระยะยาวในอนาคตสูงถึง 6.3 เท่าในงบประมาณที่รัฐลงทุนค่ะแต่ปัจจุบันเงินอุดหนุนเด็กเล็กนะคะ0 ถึง 6 ปีอุดหนุนให้เพียงเดือนละ600 บาทเท่านั้นและให้เฉพาะเด็กที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์ความยากจนปีละ2 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ท่านทราบไหมคะว่าเงินอุดหนุนเด็กควรจะเป็นตะข่ายค่ะรองรับไม่ให้เด็กเหล่านี้นะคะตกหล่นยามพ่อแม่เผชิญวิกฤตแต่กระบวนการพิสูจน์ความยากจนเช่นนี้ทำให้มีเด็กยากจนตกหล่นไม่ได้รับเงินอุดหนุนมากกว่าถึง 30% 1 ใน 3 ของกลุ่มเป้าหมายนะคะ ไม่กี่วันมานี้นะคะเงินอุดหนุนเลื่อนค่ะ inbox ของเพื่อนๆสสที่ท่านทุกคนนะคะแทบแตกนะคะประชาชนทักมาจำนวนมากนะคะ600 บาทน้อยไม่พอเลื่อนด้วยนะคะ หลายๆคนค่ะ ก็วางแผนเอาไว้ว่าเงินออกมาจะไปซื้อแพมเพิร์สจะไปซื้อนั่นซื้อนี่ ช้าไปแค่วันเดียวเนี่ยส่งผลกระทบมหาศาลนะคะท่านฝากท่านวราวุธด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงก่อนเลือกตั้งนะคะคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กและเด็กเล็กทั่วหน้านะคะได้มีการผลักดันเรื่องนี้มีการเรียกร้องให้มีการเพิ่มงบเงินอุดหนุน 3,000 บาทต่อเดือนให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายขั้นต่ำค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าชกุมนะคะ ภาษาเกาหลีไม่ใช่อังกฤษนะคะ ขั้นต่ำในการ มาตรฐานรายได้ขั้นต่ำของศูนย์เด็กอ่อนแล้วก็เริ่มมีการจัดเวทีนะคะของ คณะทำงานนะคะเข้าพบทุกพรรคนะคะช่วงนั้นทุกพรรคตบเท้ากันทุกหมดเลยนะคะตบเท้าบอกว่าเราจะสนับสนุนนะคะเรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็กพรรคพลังประชารัฐบอกว่าจะมีเงินเลี้ยงดูเด็ก 3,000 บาทต่อเดือนพรรคประชาชาติบอกว่าจะเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กเล็กเป็น 4,500 บาทต่อเดือนค่ะแม้แต่พรรคแกนนำรัฐบาลนะคะ คุณหน้าไทยทิวไผ่งามกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยก็เคยบอกว่า พรรคเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนนโยบายอุดหนุนเด็กเล็กทั่วหน้าในอัตรา 3,000 บาทต่อเดือน มีความเป็นไปได้แต่ต้องไม่กระทบนโยบายรัฐบาลค่ะ แต่เมื่อมาดูแถลงนโยบายในวันนี้นะคะเรื่องเหล่านี้กลับว่างเปล่าไม่มีค่ะ พยายามพลิก อ่านพลิกแล้วพลิกอีกก็ไม่เจอค่ะ การเพิ่มเงินอุดหนุน 3,000 บาทดิฉันพอเข้าใจนะคะว่าอาจจะทำต้องใช้เวลาค่ะแต่อย่างน้อยที่สุดค่ะเปลี่ยนเงินอุดหนุนเด็กเล็กจากการพิสูจน์ความยากจนให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้าให้เด็กอีกประมาณ4ล้านคนไม่ตกหล่นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยากเกินไปหรอกค่ะ หรือท่านจะบอกว่าสิ่งที่ท่านประกาศเอาไว้เปล่าๆก่อนหาเสียงรับปากกับภาคประชาชนเอาไว้รับปากคนนั้นคนนี้ไว้เป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงอีกแล้วค่ะท่าน การมีกระบวนการคัดเลือกการตั้งเกณฑ์กติกาว่าต้องเป็นคนยากจนมีรายได้ไม่เกินกำหนดตั้งเงื่อนไขจุกจิกเยอะแยะมากมายเนี่ยทำให้เด็กตกหล่นอยู่แล้วอัตโนมัตินะคะ คนจนก็มีหัวใจนะคะท่าน คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เกิดมารัฐก็เอาแต่ตีตาไปแล้วว่าเด็กคนนี้มาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะสวัสดิการที่ต้องพิสูจน์ความยากจนทุกรูปแบบเนี่ยจะทำให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับคนอื่นได้อย่างไรคะ ตอนนี้ท่านกำลังเล็งเห็นสิ่งใดสำคัญเป็นอันดับแรกกันแน่คะ การใช้งบประมาณที่ควรจะสนับสนุนเด็กเล็กเด็กแรกเกิดวันหนึ่งถูกแย่งไปอะค่ะ ท่านกำลังแบบมองสวัสดิการเด็กเล็กสำคัญน้อยกว่านโยบายเรื่องเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะไม่เพียงแค่เด็กเล็กนะคะเบี้ยผู้สูงอายุก็สำคัญค่ะท่านประธานคะมีพรรคร่วมรัฐบาลจำนวนมากหาเสียงเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุเอาไว้นะคะ พรรคไทยสร้างไทยพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะบอกจะให้เบี้ยยังชีพขั้นบันไดจาก600บาทเป็น 1,000 บาทประชาชาติ 3,000 บาททั่วหน้าค่ะพลังประชารัฐบอกว่าจะอุดหนุนเป็นขั้นบันไดนะคะ60นะคะ70 80นะคะ 3,000 4,000 5,000นะคะพรรคเพื่อไทยก็เขียนเอาไว้ว่าจะมีเรื่องสวัสดิการเหมือนกันรัฐบาลสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะต้องกล่าวถึงนะคะ ยังมีความกล้าหาญมากพอจริงใจมากพอที่จะระบุลงไปในการแถลงนโยบายเลยค่ะ แต่ดิฉันไม่พบถึงความกล้าหาญจริงใจในรัฐบาลชุดนี้นะคะ ผู้สูงอายุไม่เหมือนคนหนุ่มสาวนะคะที่ตกงานก็หาใหม่ได้ค่ะร่างกายไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นนะคะเขาต้องมีหลักประกันทั่วหน้าค่ะยิ่งไปกว่านั้นท่านวราวุฒิที่ท่านไม่อยู่ในวันนี้ท่านบอกว่านโยบายว้าวไทยแลนด์จะช่วยเรื่องเบี้ยยังชีพคนพิการ 3,000 บาทนะคะดิฉันก็หวังว่าการปรับเบี้ยยังชีพ 3,000 บาทจะทำได้จริงค่ะ นโยบายนะคะว้าวไทยแลนด์จะต้องไม่เป็นนโยบายว้าวไทยแลนด์นะคะท่าน ดิฉันลงพื้นที่จำนวนมากเจอปัญหาเรื่องนี้นะคะเบี้ยคนพิการไม่ได้ไม่พอนะคะบัตรคนพิการมีหมดอายุด้วยนะคะ บัตรหมดอายุจะต่ออายุก็ออกไปก็ลำบากจะบอกจะต่ออายุต้องต่อทำบัตรประชาชนก่อนจะรอทำบัตรประชาชนต้องรอรถโมบายรถโมบายทำบัตรประชาชนถึงบ้านก็ต้องรอสิ้นปีค่ะ ทุกคนนี้ยังไม่ได้เบี้ยยังชีพเลยนะคะฝากท่านวราวุฒิด้วยสรุปแล้ว ตอนนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นกับนโยบายสวัสดิการของประชาชนกันแน่ที่ฉันสงสัย ดิฉันหวังว่ารัฐบาลจะไม่มองเห็นประชาชนเป็นแค่เศษเสี้ยวฟันเฟืองหนึ่งของกลไกทางเศรษฐกิจเท่านั้นค่ะโดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาและอนาคตของพวกเขาเลย ดิฉันวาดหวังว่าจะเห็นสวัสดิการที่ทั่วหน้าเป็นธรรมที่ประชาชนเข้าถึงได้ไม่ตกหล่นไม่ต้องพิสูจน์ความยากจนเหมือนที่ท่านวราวุฒิเคยประกาศนโยบายเอาไว้นะคะว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หากท่านทำได้จริงเหมือนที่ท่านประกาศหาเสียงเอาไว้ดิฉันมั่นใจว่าเราจะได้สวัสดิการดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้อย่างแน่นอนค่ะ ต้นไม้งามนะคะเริ่มจากรากที่แข็งแรงเสมอ ฝากทุกท่านที่ยังไม่อยู่ตอนนี้ช่วยตอบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ